บนได้เลยนะคะ
ทุกท่านครับผมระวังลงน้ำทางด้านขวาสุดนะครับให้ห่างไว้ประมาณ 50 เซนนะครับ
ต้องใช้เปิดไฟแช็กด้วยนะ แต่อาจ
ค่อยๆเดินทางครับ มาเลยครับ
เย็นเจี๊ยบเลย
ค่อยๆเดินทางนะครับ
แล้วไลฟ์สดเด็ก เอาไลฟ์สด
เพื่อนจะได้ดูไง
เออ
เพื่อนจะได้ดูแล้ว
เพื่อนได้ดูในถ้ำด้วย
ใช่หรือเปล่าน่ะ
ถ่ายแล้วไปเลย
โอ้มีน้ำด้วย
โอ้ยมืดจัง มืดมากเลย
มีความ
โอ้ยเย็นเลย
ระวังหัวโขกนะ
เราต้อง
มาเลยครับ
ทำการก้มศีรษะ
เย็นไหม
นะ มา
เอาทำอะไรกันเต้นเต้นอะไรเนี่ย
ตายแล้ว
มีน้ำขลุกขลิก
ทุกท่านครับผมต่อไปครับก็คือประตูเมืองแม่นาคบาดาลนะครับผมมีความยาว
ต้องแคบกว่านี้
นะครับ ถ้ารู้ตรงนี้ไปครับผมจะเป็นเมืองแม่นาคบาดาลนะครับผม
ระวังอันนี้ อันนี้มันลึกนะ
ใครตัวใหญ่ครับผมค่อยๆคลานไปนะครับใครตัวเล็กหันหน้าไปทางด้านซ้ายครับผมย่อตัวลงนิดนึงนะครับแบบนี้ครับผมมาครับ
โอเคครับ
มาเลยครับ
ตัวเล็ก
ค่อยๆเดินทางนะครับค่อยๆเดินทางครับ เดินทางเรื่อยๆครับผม มาครับผมถึงตรงนี้ครับ มาเลยครับมาเลยครับ ครับผมถึงตรงนี้ครับ
หัวหนูยิ่งใหญ่อยู่
เดินมา
ติดหัวแล้ว
ดูดิจะผ่านหรือเปล่า
ครับผมค่อยๆเดินเรื่อยๆนะครับ
ธรรมดา
ไปกันเด้อ
ฮะ ต้องผ่านรูตรงนี้เหรอ
ดูดิหัวดูเข้าได้เปล่า
ต้องผ่านรูตรงนี้นะครับ ต้องผ่านรูตรงนี้นะครับ ป้าระวังโทรศัพท์หล่นนะป้า
ลุงระวังโทรศัพท์หล่นนะ
ถ้าพ่อต่อยมาต้องเอียงข้าง
อันนี้เราต้อง ก้มต่ำแล้วครับ ก้มต่ำนิดนึง
ต่ำลง
ติดแล้วนะครับ ต่อไปติดคนข้างหน้าครับ คนข้างหน้า
โอ้โหเข้าได้ไงเนี่ยเข้าได้ไง
ติดคนข้างหน้าครับ
ถามที่ถูกเข้าได้ไง
ปู่ก็คานมา
<laughs>
อ๋อ แป๊บนึงนะลูก
ค่อยๆเดินมาเรื่อยๆนะครับนักท่องเที่ยวครับผมค่อยๆเดินทางครับ
ตะแคงไปไงตะแคงไง
ช่วงประตูเมืองครับผมห้ามถ่ายรูปภาพเบลอเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเป็นช่วงแออัดนะครับ
โอ้ โอ้
ห้ามถ่ายรูป
ขอให้นักทุกท่านนักท่องเที่ยวครับผมทะลุประตูเมืองเข้ามาก่อนนะครับผมค่อยถ่ายรูปภาพครับผมเดี๋ยวจะหายใจไม่สะดวกนะครับ ครับผมด้านหลังค่อยๆเดินมาครับ
ตรงนี้คืออะไรอ่ะห้ามถ่ายรูปรู้
ถ่ายได้แล้ว
ห้ามถ่ายรูป
ทุกท่านครับผมถึงแล้วครับเมืองพญานาคบาดาลนะครับผมตรงนี้ครับเป็นจุดที่หนึ่งครับผม ของเมืองพญานาคบาดาลเขาเรียกว่าห้องโถงทางเข้านะครับ ต่อไปครับผมไกด์จะพาทุกท่านครับไปจุดที่สองครับของเมืองพญานาคบาดาลด้านหลังครับอันนี้ก็คือ ห้องโถงทางเข้าของเมืองพญานาคบาดาลนะครับ ต่อไปครับผมเราจะไปจุดที่สองครับไปกราบไหว้หีบศพของปู่อินนาคราชก่อนนะครับค่อยๆเดินทางครับ เดินมาเลยครับ
มีแค่ไหน
เดินมาเลยครับ
ท่านนี้เขายังไม่เคยไปใช่ไหม
ค่อยๆเดินมาเรื่อยๆนะครับ
มันจะลื่นนะ ถ้าไม่ลื่นเท่าไหร่ ลุงระวังลื่นนะ
มาครับผมด้านหลังเดินมาเลยครับ
ระวังลื่น
ขอเชิญทุกท่านครับผมกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำของเราก่อนนะครับแล้วใกล้จะบรรยายครับผมให้ทุกท่านได้ยินได้ฟังนะครับ ครับผมขอเชิญทุกท่านกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำของเราก่อนครับ ทุกท่านครับผมอันนี้ครับก็คือจุดที่สองครับของเมืองพญานาคบาดาล นี้ครับผมที่มือไกด์แตะอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ครับผมก็คือหีบศพของปู่อินนาคราชหรือว่าองค์ปู่ครับ ไกด์รู้ได้ยังไงครับผม20 ปีย้อนหลังครับผมจะมีพระธุดงค์ครับมานั่งบำเพ็ญภาวนา อยู่ในถ้ำของเราครับมากมายหลายพรรษาครับจึงได้รู้ว่าอันนี้เป็นหีบศพของปู่อินนาคราช นักท่องเที่ยวทุกท่านครับผมสองมือแตะอย่างนี้ครับเดินเข้ามาเลยครับสองมือแตะแล้วตั้งจิตอธิษฐานครับผม สิ่งที่ทุกท่านขอในวันนี้ครับจะได้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับ สองมือแตะแล้วอธิษฐานได้เลยครับ ส่วนท่านไหนครับผมที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเดินมาหาไกด์ทางด้านนี้นะครับ เดินมาครับผม ทุกท่านครับผมส่วนบริเวณทางด้านซ้ายมือและขวามือครับผมก็คือศาลาพันห้องนะครับ เป็นท้องพระโรงครับของเมืองพญานาคบาดาลต่อไปทุกท่านจะเห็นเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้อง
เอามือมานี่เนาะ
อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกห้องครับผมสามารถเดินทะลุกันได้เที่ยวชมอยู่ในนี้ครับผม ทั้งวันก็ไม่หมดครับ แต่ไกด์จะพาทุกท่านครับผมไปจุดสำคัญต่างๆ เท่านั้นนะครับ ค่อยๆเดินทางครับ เดินชมไปเรื่อยๆครับผม
ท่วมเลยนะ
ตรงกลางครับผมจะเป็นร่องน้ำนะครับ ให้นักท่องเที่ยวครับผมเดินชิดซ้ายนิดหนึ่งนะครับ เดินชิดทางด้านซ้ายครับ เดินมาเลยครับ
น้ำหลังไหม
ทุกท่านครับผมเสาศาลาพันห้องจะตั้งเรียงกันลักษณะแบบนี้นะครับ ทุกท่านครับผมสามารถเดินทะลุกันได้เลยนะครับ
แต่ผมว่ามันทะลุไปได้นี่ ทะลุไปได้สุดเลย
ค่อยๆเดินทางครับ
เมื่อกี้หนูลื่น
แต่ตอนนี้ มันเหมือนไฟมันแตกมันก็ทะลุไปข้างนอกเลย
เดินมาเลยครับ เดินมาเลยนะครับ
น้ำลึก เฮ้ยลงตรงกลางลึกตรงกลางโคตรลึก
ไปนี่ไม่เห็นว่าเจ๊
มันไม่ได้ความเร็วแล้ว
ขอให้ทุกท่านครับผมเดินทางด้านซ้ายมือครับคุณผู้ชม
เมื่อกี้หนูเกือบได้แผลแล้วเดินเหยียบหินหินเกือบบาด
ครับ ครับผม นะครับ
ตีหนู
ทะลุกันหมดเลย
ตอนนั้นมากับพ่อถึงสะพานเลยพี่ไก
ทุกท่านครับผมอันนี้
ใช่
อันนี้มันไม่ต้องถึงสะพาน
ครับก็คือจุด
คนละเส้น
ใหม่
ที่
ทางมันคนละเส้นทาง
3ครับผมของเมืองพญานาคบาดาลนะครับ
หรือเปล่าไม่รู้
มันมีอันนึงมัน
อันนี้ครับผมก็คือ
สะพานถึงพื้นเลย
ใช่ใช่
หีบศพของย่าเกศนาคราชครับนักท่องเที่ยวครับ ทุกท่านครับผมสองมือแตะอย่างนี้นะครับ เดินเข้าทางด้านซ้ายนะครับ
เดินไม่ได้เลยติด
สองมือแตะแล้วตั้งจิตอธิษฐานครับผม
ตรง
ขอเปิดทรัพย์กลับบ้านหรือว่าเปิดเอาเงินเอาทองนะครับ
นี้
ใครมีเหรียญมีแบงค์ครับผมตั้งจิตอธิษฐานครับ วางเอาโชคเอาชัยของท่านเองนะครับ
โอ้ยไม่ได้เอามาเพิ่น บอกให้เอาไว้ข้างนอกหมด
10 บาท 20 บาทของท่าน จะได้คืนมา 10 ล้าน 20 ล้านของเมืองมนุษย์เรา อธิษฐานให้ดีแล้วก็วางลงไปนะครับ วางเอาโชคเอาชัยครับผมเอาเงินเอาทองกลับบ้าน ของทุกท่านครับ คุณผู้หญิงครับตรงนี้เป็นหีบเงินครับผมถัดไปก็คือหีบทองนะครับ เดินเข้าไปแตะหีบเงินหีบทองก่อนครับผม แล้วค่อยเดินมาทางด้านไกด์นะครับ เวียนออกมาทางด้านไกด์นะครับ เดินไปแตะหีบเงินหีบทองก่อนครับ
อ๋อ
ครับผมค่อยๆทำพิธีนะครับ
ใช่
เดินเข้าไปแตะหีบเงินหีบทองก่อนครับผม แล้วค่อยเดินทางด้านไกด์นะครับ
พี่เขาเดี๋ยวให้พี่เขาเดินไปก่อน
ค่อยๆเดินทางครับ
ครับ
ส่วนด้านหน้าสุดครับผมที่มีองค์ฤาษีนะครับก็คือแท่นบูชา
อธิษฐานอธิษฐาน
ของย่าเกศนาคราชนะครับ ค่อยๆเดินครับผม ค่อยๆเดินทางนะครับ
อันนี้เป็นหีบอะไรนะครับ
อันนั้นเป็นหีบเงินครับผมถัดไปก็คือหีบทองนะครับ
อันนี้หีบเงิน อันนี้หีบเงินนะครับ
สองมือแตะแล้วตั้งจิตอธิษฐานครับ เปิดเอาเงินเอาทองกลับบ้านของทุกท่านนะครับ
อันนี้หีบทองครับ อันนี้หีบทองนะครับ
ครับผมเดินเข้าไปเลยครับ เดินเข้าไปแตะหีบเงินหีบทองก่อนนะครับ ระวังทางด้านนี้ครับ นะครับผมวางได้เลยนะครับ
โคตรลึก เขาน่าจะยังขุดกันไม่หมด ไม่ใช่ไกลแล้ว
นะครับผมเดินออกไปรอหมู่คณะสักครู่ครับ ยืนทางด้านนี้ครับคุณผู้หญิงครับ เดินทางด้านนี้นะครับเราจะเดินทางต่อไปจุดที่4ต่อไปครับ นักท่องเที่ยวครับผมต่อไปครับก็คือจุดที่4ครับของเมืองพญานาคบาดาลก็คือตำหนักธิดานาคราชนะครับ
ลุง
ก่อนที่จะถึงตำหนักธิดาครับผมไกด์จะพาทุกท่านครับเดินไปชมเส้นทางแม่น้ำโขงก่อนนะครับโทษนะครับค่อยๆเดินทางครับผม ครับผมเดินทางครับต่อไปครับผมเราจะไปจุดที่4ครับ ก็คือตำหนักธิดานาคราชครับผม ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นของจริงและของเดิมทั้งหมดนะครับเราตกแต่งเพียงระบบไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ
มีที่หนึ่งที่มันต้องมุดลงน้ำเลย
นอกจากนั้นครับผมเป็นของจริงทั้งหมดครับ
ตรงไหนอะลุงที่ลุงบอกอะ
ค่อยๆเดินทางนะครับ
เมื่อกี้มันเหมือนมันกว้างขึ้นมาด้วย
ระวังหัวชนหินด้านบนนะครับย่อตัวลงต่ำนิดนึงครับ
ตอนนั้นปู่เข้าไปได้
ย่อตัวลงนะครับระวังหัวชนหินด้านบนนะครับ
ตอนนั้นลุงอาจจะอ้วนลุงก็ได้
อืม
ค่อยๆเดินทางครับผม
ลุงถึงแคบอะตอนนี้ลุงผอมนะ
เดินมาเลยครับ
เฮ้ย
เดินมาเลยครับ
เฮ้ยตรงนี้ลึกจัง
ค่อยๆเดินนะครับ
ลงไปเลย
ฮะ
ลงไปเลย
โอเค
ก่อนที่จะถึงจุดที่4ครับผมไกด์จะพาทุกท่านครับเดินมาชมเส้นทางแม่น้ำโขงก่อนนะครับ ค่อยๆเดินทางครับ ครับผมมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเชิญทางด้านนี้ครับ
อุ้ยลุง อ๋อเดินดีๆได้ลุงไม่จับโทรศัพท์นะ
ระวังครับผมหัวชนหินนะครับ ด้วยความบังเอิญครับผมคนนั้นจะมีโชคลาภนะครับ ทุกท่านครับผมส่วนทางเส้นนี้ครับก็คือเส้นทางแม่น้ำโขงนะครับ สามารถเดินทะลุได้ครับผมใช้เวลาเดินทาง9วัน9คืนครับคนที่ไปได้เป็นพระธุดงค์นะครับ สามารถเดินทะลุได้เลยจากตรงนี้ไปครับผม1กิโลเมตรจะมี5เส้นทางใหญ่ให้เลือกเดินนะครับจากตรงนี้ไปครับผม300เมตรแยกซ้ายมือก็คือห้องโถงใหญ่ครับผมจุคนได้500คนนะครับ ขอเชิญทุกท่านครับผมเดินทางด้านขวามือก่อนนะครับ
จะมีคน
ส่วนท่านไหนสนใจครับผมกลับไปบ้านห่อข้าวห่อน้ำมาใหม่แล้วเราค่อยเดินทางครับมาทางด้าน
100 คนอยู่ในนี้
มันหนาเดินใช่ไหม
นี้ครับผม
ข้าม1 กิโล
เออ
เพราะว่าช่วงนี้ครับผมไกด์ไม่ค่อยว่างครับ มาเลยครับทางด้านนี้ครับผมขวามือก่อนนะ
ช่วงนี้ไกด์ไม่ค่อยว่าง
ไก่ไม่ค่อยว่าง
ครับ
ไกด์เก็บอย่าง
ก็ว่า
9วัน9คืนครับผมคนที่ไปได้เป็นพระธุดงค์นะครับส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับผมเป็นเส้นทางแม่น้ำโขงครับสามารถเดินทะลุได้ใช้เวลาเดินทาง9วัน9คืนนะครับ
5กิโลไง
ค่อยๆเดินทางด้านนี้ครับผม ระวังครับผมเท้าชนหินด้านล่างนะครับขอให้นักท่องเที่ยว เดินทางอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ
นี่
ครับผมระวัง
ไปแม่ไทย
อืม
ไทยเป็น
ด้านล่างนะครับ
500
ค่อยๆเดินมาเรื่อยๆครับ
ทะลุไปเลย
ไม่ได้ห่อข้าวมา
9 วัน9 คืน
ไม่ได้ห่อข้าวมาวันนี้
เออก็ห่ออยู่ไม่ได้เอามา
มืดมาก
ระวังนะตรงนี้มันลื่นนะลูกไก่บ่ว่างว่าสั่น
ค่อยๆเดินทางนะครับ
ไก่ไม่ว่างพาไป
ทุกท่านครับผมถึงตรงนี้ครับตะแคงเท้านิดหนึ่งนะครับ
ลุงโคตรแคบเลย
ครับผมตะแคงนิดหนึ่งครับ
มันบ่เอาไฟใส่เห็นงามดีนะ
อืม
ครับผมค่อยๆเดินทางนะครับ
แคบ
ระวังหินนะครับ
ต่อไปครับผมเราจะไปจุดที่ 4ครับของ
ไม่ต้องไปเหยียบเหรียญเขามานะ
ฮะ
เมืองพญาบาดาลนะครับ
ไม่ต้องไปเหยียบเหรียญเขามานะ
ไม่ได้หยิบ
ก็คือตำหนักธิดานาคราชครับผม
เดี๋ยวเขาตามมาเอาถึงบ้านเลยนะ
ต่อไปครับผมทุกท่านจะเห็นเป็นห้องๆครับทุกห้องครับจะสะอาดอยู่ตลอดเวลาครับ
ไม่หยิบเหรียญเลย ไม่ได้หยิบ
นักท่องเที่ยวทุกท่านครับผมการค้นพบถ้ำของเรานะครับ ได้ประมาณ 30ปีแล้วครับผมคนที่ค้นพบ
แคบมากเลย ถ้ามีน้ำต้องลงไปนั่นน่ะ
เป็นชาวบ้านนะครับมาล่าสัตว์แถวบริเวณปากถ้ำนี้เองครับ ด้วยนิมิตของพญานาคครับผมหรือว่าเทวดานะครับทำให้เป็นสัตว์ป่า
ลงลงเข้าเลย
วิ่งเข้ามาในถ้ำตรงนี้ครับ พออยู่หนึ่งวันครับผมไม่เห็นหน่อพระ
ตีหนูยังใหญ่เลย เข้าไม่ได้
ก็เลยตามเข้ามาดูครับผมก็เลยได้เห็นสิ่งที่สร้าง
ติด หนูบอกแล้วมันติด
ได้เห็นในวันนี้นะครับ
ทำไมซ้ายที่นุ่มทำไม
ค่อยๆเดินมาเรื่อยๆนะครับผม
ซ้ายที่ นุ่มจัง
เป็นห้องงามดีเลย
เดินตรงไปเรื่อยๆครับผมที่ทุก
อืม
เขาก็มาตะกี้กับจังซี่ล่ะ
ท่านเห็นขณะนี้ครับ
ใช่
เป็นของจริงและของเทียมทั้งหมดนะครับ
มันลึกมาก
เราตกแต่งเทียมระบบไฟฟ้านะครับผมอันนั้นก็คือ
ก็ไปทะลุทางเมื่อกี้ไง
จุดที่2ครับผมที่เราผ่านมานะครับผมจะเห็นพระนั่งปกด้านหน้านะครับ ค่อยๆเดินทางด้านนี้ครับ เดินมาเลยครับ ส่วนน้ำที่ท่านเดินในขณะนี้นะครับผมน้ำจะออกมาจากบ่อน้ำ
ว่าต้องกลัว
ต้องเดินต่ำๆเลย
ศักดิ์สิทธิ์นะครับ หรือว่าบ่อน้ำทิพย์นะครับค่อยๆเดินทางครับ
เดินดูดี
มาเลยครับ ค่อยๆเดินนะครับ ใครเจ็บป่วยไม่สบายครับปวดขาปวดเข่าหรือว่าเจ็บปวดตรงไหนนะครับ วักใส่ตรงที่ท่านเจ็บปวดได้นะครับ
คือว่าได้นอนนี่บ่
ค่อยๆเดินครับผม เดินมาเลยครับ
คือว่า
มาเลยครับ
หาก
ต่อกัน
คือว่ามันหาใหม่มันทะลุ
ค่อยๆเดินครับ
อะไรนี่ เจ็บตรงนี้ ยัง
โอ้ตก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 น้ำ
ไม่เคยครับ เดินเข้าไปเลยครับ ทุกท่านครับผมอันนี้ครับก็คือจุดที่4ครับของเมืองพญานาคบาดาล อันนี้ครับผมก็คือตำหนักที่ดานาคราชครับ เห็นไหมครับด้านหน้าของท่านครับผมจะเห็นเป็นห้องๆครับผมทุกห้องครับจะสะอาดอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับมีคนมาทำความสะอาดนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ครับนักท่องเที่ยวอันนี้ครับเป็นตำหนักที่ดานาคราช หนึ่งครับผมใครเจ็บป่วยไม่สบายมีโรคภัยไข้เจ็บนะครับหรือว่ามีข้อร้ายต่างๆสิ่งไหนที่ไม่ดีครับผมอธิษฐานครับ ฝากให้ท่านรักษาให้ครับนักท่องเที่ยวไม่ต้องเอากลับบ้านขอความสุขความเจริญกลับบ้านของทุกท่านนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเดินทางด้านนี้นะครับ
ไม่ไม่กิน
ระวังหัวชนนะครับ
ใจไม่ออก
ครับผมค่อยๆเดินทางครับ
มีไกด์ไปดูนะ
เขาไปรอเราตรงนู้นไงเขาไปดักหัวขบวน
อันนี้ครับผมก็คือจุดที่5ครับของเมืองพญานาคบาดาล อันนี้ครับผมก็คือช้างสามเศียรครับทุกท่าน นี่ครับผมเศียรที่1ครับอันนี้เศียรที่2ด้านซ้าย ก็คือเศียรที่3ครับ ใครได้มุดเศียรพญาช้างครับผมออกไปแล้วครับจะได้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับ ไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ครับผมเพียงทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานครับ คน120 กิโลมุดได้สบายเลยนะครับ ฟังให้ดีครับผม จากตรงนี้ไปครับผม10 เมตรนะครับจะมีที่พักไปรอไกด์อยู่ตรงนั้นนะครับ ผมทางด้านขวามือนะครับผมเดี๋ยวไกด์ตามออกไปนะครับ ผมออกไปแล้วระวังหลุมน้ำทางด้านซ้ายนะครับชิดขวานิดนึงครับผม
ตรงนั้น
ครับผมเริ่มเดินทางครับ นะครับคุณผู้หญิงมาก่อนครับ
จะไปยังไง
เข้ามาใกล้ๆครับผมเข้ามาอีกครับ
ใช่ไหมคะ
ครับผมโผล่หัวเข้าไปครับไม่ใช่ครับโผล่หัวเข้าไป
นาทีแล้ว
นอนราบลงกับพื้นครับ
จุดที่
เอาแบบนี้นะครับ
ใช่
ค่อยๆเดินทางครับผม
จุดนี้
ไปอีกครับ ได้ครับผม
พี่ปอพี่ปอ
ครับผมคนต่อไปครับ โผล่หัวเข้าไปครับ นอนราบลงกับพื้นนั่นแหละครับผมถูกต้องเลย ครับผม
หนูยืน
ไปจากตรงนี้ครับผมประมาณ10 เมตรนะครับจะมีที่พักอยู่ทางด้านขวามือครับผม ไปรอไกด์อยู่ตรงนั้นนะครับค่อยๆเดินทางครับผม ระวังหัวชนนะครับโผล่หัวเข้าไปครับ นอนราบลงกับพื้นครับผม
ขาว
ค่อยๆเดินทางครับ ครับผมคนต่อไปครับ
นี่
ค่อยเดินทางนะครับ ระวังครับผมขณะนี้ทุกท่านกำลังมุดช้างสามเศียรอยู่นะครับ ออกไปแล้วครับผมจะได้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับ นอนราบลงกับพื้นครับผมเหยียดขาออกแบบนี้นะครับ
อ๋อ
ครับผมเดินทางครับ ค่อยๆเดินนะครับ
อ๋อนี่ต้องมุดใช่ไหม
ครับผมใจเย็นๆครับ ครับผมคนต่อไปครับ ขณะนี้ทุกท่านกำลังมุดช้างสามเศียรอยู่นะครับผมออกไปแล้วครับจะได้หมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัยนะครับ ไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ครับผมเพียงทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานครับ คน100 กิโลมุดได้สบายครับผม120ก็มุดได้130ก็มุดดีครับผม แต่ว่า150มุดไม่ได้นะครับ ต้องออกทางเดิมครับผม
ต้องฝึกทหารมาเรื่องมุดได้ดี
ครับผมค่อยๆเดินทางครับ นอนราบลงกับพื้นนะครับ ค่อยๆเดินทาง ใจเย็นๆนะครับ
มันก็ก่อนได้ตัวน้อยๆ
เกือบไม่รอด
ทานเลยครับ
เกือบไม่รอด เกือบไม่รอด
ครับผม
เกือบไม่รอด
ลุงตบไม่รอดแล้วลุง
ไม่ผิดครับ
ขนาดหนูต้องนอนน่ะ
ใช่มันก็ต้องข่าว
หนูต้องเตี้ยมากเลยนะ
มามา
ในกลุ่มเนี่ย โอ้หัวใครได้เดี๋ยวหัวใครมันได้
โอ้
โอ้โอ้ลุงโอ้ หลังหนูก็แทก โอ้ลึกว่า
โอ้ย
นี่นะ
อธิษฐาน ลองทำเข้าสองขังความ
โอ้ปู่ได้ติดตรงนั้น ปู่ติดใช่ไหมลุง แล้วปู่เอาออกได้ไหม
อันนั้นถ้ายังมีเจ้าติดเจ้าวะ
ติดอยู่
ว่าเราเป็นค่าโทรศัพท์
อยู่ได้แค่นี้
เป็นไงเต้ย เอาน้องต่อเป็นไง
ครับสบายครับถ่ายครบกับทุกคนครับ
รอตัวเองรอ
ลุงเอ้ยลุงไทยอ่ะ
ต้องรอเขาก่อน
ลุงไทยติดตูติด
รอก่อน
รอไกด์ก่อน อธิษฐานบอกขอ รอดถ้ำขอให้ความลงอีก10 โล
ต้องมาเล่าบ่อยๆพี่
ก็เหลืออีก2
นั่งรอนะครับตอนนี้
เป็นไงเติ้ล
ต้นสบายเลยใช่ไหมตัวเล็ก
เต้นสบายเลยแหละ
แต่ไม่สบายตอนก็ไม่มุด
ฮะ นี่อะไรครับ ผมมองไม่เห็น มันมืด
รอดไปอยู่
อยากรู้ว่าห่างไปมันทะลุหอด
พาลากขึ้น
ไม่มี
พาแม่พา
ไม่ถึงห่างไปลงมาไม่ถึง
ตอนนั้นนี่เลยมันมียังมาสามารถมาได้อยู่
อ๋อ
น่าที่เขามาเที่ยวนั่นต้องใส่เทียนเนาะ
อ๋อ
จุดเทียนมา ไฟเขายังติดไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ใช่
เมื่อก่อนไม่เข้ามายังไม่แทบมีไฟแค่นิดเดียว
ใช่
ใช่มีแค่นิดเดียว
ผมมานี่แบบมืดยังมองเหลี่ยมยังมืดตึ๊บอยู่
ใช่
พ่อตะกี้
อังครั้งแรกวะเนี่ย
ไต่เทียนมากค่ะข้ามาหมด
อืม
ตะกี้พระ
อันนี้ครั้งที่สาม
อันทีมห่างไกลว่าใดได้แตะกอนนะเพราะว่ามันมืด ต้องรีบตามก้นเข้ามา
พ่อครั้งที่สองเหรอ
ลงน้ำได้อยู่หรอกมันไม่ลึก ลงน้ำได้อยู่
ยัง น่าจะเหลืออีกหลายคนอยู่
ไอ้โดนหาปู
เติ้ลเหลือรูนะเติ้ล
ไม่มีสัญญาณใช่ไหม
เติ้ลเหลือรูข้างหน้าอีกรูนะ
ดูอีกเยอะเหรอ
ใช่
ลุกขึ้น
นี่ก็จะออก
ได้หมดเมื่อไหร่
ใกล้แล้วล่ะ ถ้าเราผ่านไอ้ยากๆตะกี้มันแสดงว่าใกล้ละ
ฉันจุดเดียวแล้ว
นี่ก็มีกัน
ต้องรอด วนมา
เปิดเอว
รอบมันจะพอไหม
เดินตรงกลาง
รอดไปรอดมา
น้ำไม่ลึกเท่าไหร่ครับผมเดินได้นะครับ
โอเค ทุกคนหายใจแรงมากเลยครับ เพราะว่าทุกคนเหนื่อย
แล้ว
อันนี้หมดยังคน
ไม่รู้ต้องรอเขามา
รอคนนะ
อันนี้
จำไม่ได้หรอก
ที่อ่านหนังสือหรือเปล่า ห้องสมุดอย่างเงี้ย
มันจะมอง
เออ
มานั่งนี่ไหมล่ะ
ไกลเลยจะว่าพาไปทางนู้นสัก9 วันไหม
โอ้
ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ครับ
9 วันนี้ไม่ได้เลยใช่ไหม
ครับผม9 วันยิ่งไม่ว่างเลยครับ
เราต้องกลับไปเอา
ครับทุกท่านครับผมเราจะเดินทางต่อนะครับโทษนะครับไกลนะนิดนึงครับ
ครับ
ด้านหน้าครับผมเราจะเดินทางต่อนะครับ
แต่ถ้าถึงไปท้ายข้างหลัง
ทุกท่านครับผมวันนี้ครับก็คือจุดที่ 6ครับผมของเมืองพระนครบาดาล หินสองแผ่นนี้ครับก็คือหนังสือพระคัมภีร์ครับ ทุกท่านครับผมสองมือแตะแล้วตั้งจิตอธิษฐานครับเอาปัญญากลับบ้านของทุกท่าน จะได้ดำเนินธุรกิจการงานครับผมเจริญรุ่งเรืองครับผมสองมือแตะแล้วอธิษฐานได้เลยครับ ครับผมท่านในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเดินทางต่อนะครับ
ไฟอะไรอ่ะ
ต่อไปครับผมก็คือจุดที่7ครับของเมืองพญานาคบาดาลครับผม ถึงตรงนี้ครับตะแคงตัวนิดนึงนะครับ ตะแคงตัวครับ
นี่
แคงตัว
เลยใช่ไหม โอ้เต้นไม่ต้องตะแคงเลยอ่ะ
ถึงอ่ะถึงแล้วถามนะ ยังไม่ถึง50 เมตรใช่ไหมหรอ
ไม่ถูก
50 นาที
ยัง20เอง
ฮะอันนี้กี่นาทีแล้ว
เดินมาเลยครับ
ขึ้นข้างบนใช่ไหมครับ
ขึ้นข้างบนเลยครับ
ไปขึ้นไปลูก
ยังมือเนาะ
มา
นะครับผมยืนรอหมู่คณะก่อนนะครับ เดี๋ยวไก่ขอเก็บเงินไปไว้กันก่อนครับโอ้ย
เฮ้ยบ่ได้เอามา
ไม่ได้เอามาแล้ว เป็นว่า เดี๋ยวฝากเพื่อนใส่ก็ได้ เดี๋ยวขยับมาให้เขาขึ้นมาได้
ครับทุกท่านครับผมอันนี้ครับก็คือจุดที่7ครับผมของเมืองพญานาคบาดาลนะครับ อันนี้ครับผมก็คือพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าครับอัญเชิญมาจาก ประเทศอินเดียครับผมขอเชิญนักท่องเที่ยว กราบไหว้สักการะขอพรก่อนนะครับ ครับผมกราบไหว้สักการะขอพรก่อนนะครับพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าครับอัญเชิญมาจากประเทศอินเดีย กราบไหว้สักการะขอพรก่อนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะขึ้นสู่เมืองมนุษย์นะครับ
เอาเหรอ
ไปขึ้นไป
ครับผม
ถึงก่อนเลย
ครับผมค่อยๆเดินทางนะครับ
อ๋อ นี่คือทางขึ้นเมืองมนุษย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมทางขึ้นแล้วครับ
ทางขึ้นเมืองมนุษย์แล้วครับ
มันไกลแล้วเนี่ย
เดินขึ้นเลยครับ
เดินขึ้นเลยครับ นี่ครับเดินขึ้นแล้วครับจะเป็นบันได จะออกกันแล้วนะครับ ออกกันแล้วครับ โอ้โหบันไดชันมาก แล้วครับ ออกมาแล้วครับ โอ้ยออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ มาครับ มาแล้วครับป้าสู้ๆครับ เอาป้า มาเลยครับ
ป้าให้เขาเจ้าขึ้นก่อน
<laughs> มาเลยครับ ไปขี่โทรศัพท์ไปใส่เหรอ มาแล้วครับ <laughs> เหนื่อยไหมครับ
อากาศปลอดโปร่ง
ข้างในมัน
มันหายใจไม่ออก
ใช่ใช่
ไม่ชอบแบบนี้
กะว่าจะไม่ลงเหมือนกันแต่ว่ามาแล้วก็เลยลง โอเคมาเลยครับ
เป็นไงเติ้ล
สมาชิกผมกำลังทยอยมาทีละคนนะครับ
โอ้โห
มาแล้วครับ
เอ้าแล้วเราจะไปไง
สมาชิกกำลังทยอยออกมา
ปู่รออยู่ไหมปู่ไปไหนแล้ว
สมาชิกกำลังออกมาครับ
มาไม่หมด
มาแล้วนะครับ สมาชิกของเรา
ไปดิป่ะ
เติ้ลเติ้ลระวังเติ้ลเติ้ลเติ้ล
เดี๋ยวตกลงไปลูก
นี่มาดูตรงนี้ก็ได้ลูก
พ่อมายัง
มาดูตรงนี้ก็ได้นี่ไง
พ่อมาแย่
มา ขึ้นมา
หลังกระแทก หลังกระแทกเมื่อกี้
เดี๋ยวใครอ่ะเดี๋ยวอังโอเค <laughs> หัวแตกไหมอัง
ทำไมแม่ไปโผล่
หัวแตกไหม มาแล้วครับ หน่วยคอมมานโดมาแล้ว <laughs> หน่วยคอมมานโด3มาแล้ว
แตกไปเลยแม่
โอเคนะครับปลอดภัยทุกคนป้าเดินลงไป
แม่หัวแตกอย่างเดียว
เหรอ
เขาถูกผัดเปียกเขาผัดกัน
พ่อหัวแตกพ่อหลังหัก แม่หัวแตกพ่อหลัง
มาแล้วครับ
มาหมดแล้วของเรา
โอเค สำเร็จภารกิจครับ
โอ้ไหนลูกบอกใกล้